ผมคุณเห็นคลิปไม่กี่นาทีนะแต่ผมนั่งประมาณสองชั่วโมงได้
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับคือมีคอมเมนต์ท่านหนึ่งในคลิปที่แล้วนะครับผมต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับผมที่เตือนสติผมนะ <laughs> ผมก็ลืมสังเกตไปนะครับผมเก็บเปิดฟรีในกล่องหน่อยครับพี่คันมือมากคิดว่าพี่จะกดรับ เปิดฟรีแพ็คเดมเบเล่อ่ะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับมันมีแจกฟรีหนึ่งกระปุกนะ ไอ ดี ละหนึ่งกระปุกนะครับผมก็ลืมดูนะครับผมในกล่องจดหมายก็เลยไปใช้ทองเปิดไปเลยนะครับผมหมดไป สองพัน ทองยังไม่ได้สักตัวหนึ่งนะครับผมก็เอาเป็นว่าในคลิปนี้นะครับเรามาเปิดฟรีรัวๆกันดีกว่านะครับผม ไอ ดี ละหนึ่งจุ่มนะครับ ไอ ดี ละหนึ่งกระปุกนะครับดูซิว่าดวงจะเป็นของผมหรือไม่ในแพ็คนี้นะครับนานๆจะมีให้เปิดแบบฟรีแบบนี้สักทีนึงนะครับก็เลยเอะใจตอนแรกนึกว่าเป็นการ์ดไฮไลท์เปิดฟรีเหมือนกับสัปดาห์ที่แล้วไงนี่แหละครับแพ็คนี้นะครับผม European Club Championship Big Time and Show Time นะครับผมเปิดฟรี ไอ ดี ละหนึ่งจุ่มนะครับป่ะดูกันครับว่าเดมเบเร่นะครับผมดูเอและดุมฟรายนะครับดุมฟรีนะครับจะมาให้ผมสักตัวหนึ่งหรือเปล่าครับผมไปจุ่มแรกครับผมอืม จุ่มแรกก็เกลือไปเลยใช่ไหมเออไม่เป็นไร ไปต่อครับ ผมว่ามันต้องได้สักจุ่มหนึ่งแล้วนะมันต้องได้สักตัวหนึ่งนะครับผม ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งนะครับใน ไอ ดี ใดก็ ไอ ดี หนึ่งแหละครับผมผู้แตกบางคนแบบดีใจนะครับนึกว่าจะได้เดมเบเล่ได้ดุมฟรีเออ เกลือซิลินสกี้ มามามามันต้องได้แหละ ผมมีลางสังหรณ์แบบนี้เสมอเลยนะครับเวลาเปิดฟรีแบบนี้นะครับว่าเราต้องได้สักตัวหนึ่งนะไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งนะครับไม่ ไอ ดี ในก็ ไอ ดี หนึ่งนะครับผมถ้าจะให้ดีก็ผู้แตกเป็นเดมเบเล่เลยได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าครับผมตุ้ม แม่เกลียดสีนี้จังเลย <laughs> สีหลอกลวงครับ หลอกลวงให้เราดีใจนะครับให้เราตื่นเต้นสุดท้ายก็ไม่ใช่ โอ้ my god เข้าเกมครั้งแรกนะครับผมเปิดเลยนะครับอย่าไปคิดเยอะนะฮะ ยังไม่ต้องไปทำอย่างอื่นนะครับผมมาถึงปุ๊บเนี่ยมีอะไรเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมาปิดไปก่อนนะครับผมแล้วรับเลยครับ รับเลยปุ๊บนะฮะกดเลยครับ ไปเลยไม่ต้องมีทรงมีสูตรอะไรครับถ้ามันจะได้มันก็ได้แล้วก็เกลือเหมือนกันครับ ต้องตื่นเต้นหน่อยดิวะตื่นเต้นหน่อยเด้ อธิษฐานครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงดลบันดาลนะครับให้เราสมหวังในการเปิดแพ็คครั้งนี้ฟรีนะครับผมกระปุกนี้จงมาเทินอย่าเค็มนะครับหวานหวานหน่อยนะครับผม <laughs> หวานหวานจ้า หวานหวานไม่มีพุแต่ว่าเดมเบเล่ต้องมาปะล่ะ Big Time เดมเบเล่ของฟรี Big Time เดมเบเล่ของฟรีเบอร์สิบสี่ดูเอก็ยังดีวะ <laughs> เออ สวยๆมาเลย รองเท้าสตั๊ดแดงซะด้วยนะโอ้โห โอ้โหยังโหดเลยนัดชิงนะตัวนี้อืมเอาว่าเอาว่าบอกแล้วว่าเราต้องได้ครับแหม คลิปนี้เราต้องได้สักตัวหนึ่งแหละนะเออได้มาแล้วฟรีหนึ่งตัวครับผมขออนุญาตดูทีมนิดนึงครับผมไม่แน่ใจว่าไอดีนี้ทำ full ปารีสไปด้วยหรือเปล่านะครับนี่ทำ full มาดริดไว้นะครับผมเนี่ยมีมาดริดมีปารีสปะวะถ้าปารีสก็แจ่มเลยไม่ใช่ไอดีนี้ว่ะแม่เสียดายไม่ใช่ไอดีนี้นะครับผมขออนุญาตใส่ทีมเล่นๆดูได้ได้ปะขอใส่ทีมเล่นๆดูได้เออ ไปไหนแล้วล่ะอยู่ไหนอะฮัลโหล <laughs> อยู่ไหน อยู่ในช่องตัวสำรองหาไม่เจอโธ่เอ๋ยอืมเพิ่มไม่ได้แล้วเออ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 ต้องลบต้องลบขออนุญาตลบนักเตะก่อนนะครับผมเออเอาการ์ดไทยนะครับผมอ่าเป็นการ์ด standard นะครับขอลบการ์ด standard ก่อนนะครับปึ๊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 บ player value ปึ๊บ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 อ่ะหนึ่งดาวไม่เอานะครับเพราะว่าเราจะเก็บตัวร่างทรงไว้ปึ๊บ ปึ๊บขายเลยเก้าสิบสามตัวครับ <laughs> เลาะไปทีเดียวฟับเข้าไปโอเคครับ backup player ครับเอากลับมา เอากลับมาครับผมอ่า โอเคขออนุญาตใส่ทีมนิดนึงครับแต่ว่าจะไม่ใส่ปนกับมาดริดนะกลัวงงฮะกลัวงงนะครับผมขอใส่เป็นเอ่อ master ไปโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ากองหน้าตัวนี้นะครับเอามายืนตัวไหนดีวะยืนตรงไหนดีวะยืนฝั่งนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวรีวิวถ้ามีเวลารีวิวจัดให้นะครับทุกคนนะปึ๊บเข้าไป auto เท่าไหร่โค้ชหนึ่ง boost นะร้อยสามโค้ชหนึ่ง boost ร้อยสามแล้วเหรอเฮ้ยโค้ชหนึ่ง boost ก็ร้อยสามแล้วเหรอไปร้อยสี่ได้ไหมตัวเนี้ยโอ้โห hole player เล่นได้หมดเลยนะครับตัวลูกอุ้ยของบอลเลี้ยงบอลครับอะไรก็ดีไปหมดอะของฟรีอะ <laughs> ของฟรีอะไรก็ดีไปหมดแล้วจ้าอือหือ skill พิเศษนะครับผมก็เป็น skill อะไรนะ edge crossing ป่ะเอ้ยไม่ใช่ skill พิเศษเป็นไหนวะหาไม่เจอวะเนี่ย momentum dribbling โอเคเดี๋ยวไปต่อครับเดี๋ยวเอาอีกฮะเดี๋ยวสอยเดี๋ยวมาดึงอีกสักหน่อยนึง <laughs> อยากได้เดมเบเล่จริงๆ และเราจะก้าวตามฝันเราจะได้เดมเบเล่อีกสักตัวหนึ่งนะครับผมได้ไหมจ๊ะ ขออีกสักตัวหนึ่งนะจ๊ะชื่นใจนะครับผมจะดีมากๆเลยนะครับนะอย่าอิจฉากันนะถ้าผมดวงดีก็อย่าอิจฉากันนะครับนานๆทีนะฮะ เดมเบเล่ตุ้มแหม ถ้าแตกสองตัวสองไอดีติดนี่คือเกินไป อืม ยังยังมีอีกยังมีอีกเดี๋ยวต้องได้อีกอ่ะเดี๋ยวต้องได้อีก ขอให้ตื่นเต้นอีกสักตัวหนึ่งดิจะแสงเขียวแสงขาวแสงสีม่วงแสงอะไรก็แล้วแต่นะครับผมเออขอให้ตื่นเต้นอีกสักรอบหนึ่งดิให้ได้ลุ้นอีกสักรอบหนึ่งนะ cancel หน่อยดิ cancel สองดิ cancel สามแล้วก็ไปครับไป ขอตื่นเต้นอีกรอบหนึ่งได้เปล่าอุ้ย แสงขาวหลังคาเทาแบบนี้ก็ชวดสิครับอือ จอแดนไหนเนี่ย ขอเน้นๆสักตัวหนึ่งเด้ ขอแสงสีเสียงอีกสักตัวหนึ่งเด้ให้ได้ลุ้นอีกสักตัวหนึ่งสิครับผมได้ไหมครับผมไปเลย อธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกแล้ว ไม่มา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเว้นช่วงหน่อยเว้นช่วงหน่อยเดี๋ยวมันจะตื่นเต้นเยอะจนเกินไป <laughs> ลาซาโลโอ้โห เฮ้ยทรงผมเท่นะมีที่คาดผมด้วยนะน่ะเออ ลูกบอลชมพูแบบนี้แหละครับผมเนี่ยสีกลมๆสีชมพูแบบนี้แหละครับ นะเขาเรียกว่าหนึ่งกระปุก <laughs> เขาเรียกว่า อะไรนะ วัตถุดิบทางธรรมชาตินะครับผมที่มีรสชาติเค็มนะครับผู้คนก็จะมักจะเอามาทำกับข้าวนะครับผมแต่ในทางทาง eFootball เนี่ยเรามักจะเอามาเปิดแพ็ค <laughs> เกลือเออนั่นแหละเกลือ เขาคือเกลือมันคือเกลือนั่นเองครับเกลือโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวอีกรอบหน้ารอบหน้าเอาจริงละรอบหน้าจริงละ รอบนี้เอาจริงนะนะไอ้ลูกบอลสีชมพูเอ๋ย ข้าจะตั้งใจเปิดเจ้า เจ้าจงมาหาข้าเถอะครับ อย่าได้เล่นตัวไปอีกเลย นานๆเจ้าจะมาให้คนดูได้ดีใจนะครับไม่รู้ว่าคนดูดีใจหรือว่าคนดูหมั่นไส้นะครับหมั่นไส้ก็ต้องขออภัยดีใจก็ขอให้คุณโชคดี โอ้ย นี่เอาจริงแล้วนะเอาจริงแล้วแต่ว่ายังไม่มาไง <laughs> เฮ้ยก็พูดไปเรื่อยทำไปเรื่อยนะครับอืมแต่ต้องมาอีกสักตัวหนึ่งดิต้องเดมเบเล่ แต่ว่าการ์ดนี่โคตรสวยนะบอกเลยนะครับการ์ดมีแอนิเมชันมีการเคลื่อนไหว background แสงสีอลังการตานะครับโอ้โหมันสวยงามอร่ามตาซะเหลือเกินฮะเอ่อที่มาที่ไปเนี่ยวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนปี สองพันสิบห้า นะครับเออสองพันยี่สิบห้า นะล่าสุดนี้เลยใช่ป่ะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นัดชิงดิวะเนี่ยยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า เมษายนไม่ใช่นัดชิงดิถูกป่ะเออเดี๋ยวถ้ารีวิวเดี๋ยวไปหาประวัติมาให้นะครับผมว่าที่มาที่ไปยังไงนะครับผมเนี่ยได้จากครั้งนี้แหละเปิดครั้งนี้ก็ได้เลยละครับปุ้มเป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับผมบอกเลยนะครับในครั้งนี้แหละครับ เดมเบเล่มาปะครับ ขอหน่อยนะครับผมเดมเบเล่ ดูเอ <laughs> ดูเออีกแล้ว อะไรวะ ตกใจเลยผู้แตกโอ้โห นี่ก็ใครขว้างหลังคาบ้าน <laughs> โอ้โห เฮ้ยทำไมไม่เป็นเดมเบเล่สองรอบแล้วเนี่ย โอ้ไปอยู่ในไปอยู่ในช่องตัวสำรองไอ้ช่อง backup อีกอ่ะอืมอุ้ยไรหวะขอเดมเบเล่หน่อยก็ไม่ได้วะเปิดอีกร้อยดีไหมเนี่ย <laughs> อ่ะไปต่อไปต่อกำลังดีกำลังดีดวงกำลังมา อันนี้ละของจริง เราก็ต้องชมชมเขานิดนึงนะครับ ก่อนเปิดแล้วต้องแบบพูดนู่นพูดนี่นิดนึงนะครับหุ้ยเดมเบเล่การ์ดสวยจังเลยนะครับผมเนี่ยที่มาที่ไปโอ้สไตล์ goal poacher เอาไปเล่นหน้าคู่เลยไหมเนี่ยเออเข้ากับธีมเต็มเพตอนนี้เลยนะครับ เราถนัดสองเท้าซะด้วยเถอะครับตู้มอีกทีนึงแหมถ้าตู้มอีกทีนึงหัวใจจะวายนะเนี่ย <laughs> จะพูดแตกต่อเนื่องหัวใจจะวายนะฟรานซิสโกคอนไคเซานะครับผมก็เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเซอร์เจลคอนไคเซาตำนานทีมชาติโปรตุเกสนะครับผมนี่ ลูกกลมๆมีลมข้างใน ลูกกลมๆสีขาวข้างนอกสีชมพูด้านในนั่นคือเกลือหนึ่งกระปุกครับผม พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อย ขออีกหนึ่งแตกได้ไหมขออีกพูดอีกหนึ่งทีได้ป่ะขอพูดอีกหนึ่งทีได้ป่ะได้ป่ะครับ เอาแบบเงียบๆเปิดแบบเงียบๆไม่ต้องโหวกเวกโวยวายครับ ฮึบ นึกก็แตกนะถ้าแตกก็จะแบบดีใจแบบเงียบๆนะฮะ แล้วก็ไปแบบเงียบๆเกลือแบบเงียบๆทุกคนจะบอกว่าไอดีนี้นะฮะ full team ปารีสครับทำ full team ปารีสไว้แต่ไม่มีทองนะ <laughs> ถ้าจะเปิดก็ก็ต้องใช้ทองเปิดเพิ่มนะครับผมเอ้ยต้องเติมทองทองเปิดเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าได้มาจุนเจือนะครับผมถ้าได้เดมเบเล่มานี่คือจะโคตรแบบอภิอภินิหารฟุกเลยนะครับผมหรือถ้าได้ดูเอมาเหมือนไอดีก่อนหน้านี้นะครับก็จะดีมากๆเลยนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูปารีสนะครับนี่อาจจะไม่สวยหรอกนะแต่ว่ารวยด้วยความรักนี่ ขอปารีสนะครับขอดูเอก็ได้ขอเดมเบเล่ก็ได้สองตัวเนี่ยนะสระเอสักตัวหนึ่งนะครับผมได้ไหมครับสักตัวหนึ่งนะครับได้ไหมครับป้าลุยผู้แตกนะครับผมผู้แตกนะครับผมนั่นแหละครับนั่นแหละครับเอาเด้อว่า มุกเดิมครับผมหยอกเล่นนะฮะ <laughs> ใจเย็นๆเปิดเมสซี่ฟรีใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับผมเก็บไว้หลอกคนดูแบบนี้แหละครับผมหยอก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 นะฮะเอาจริงละเอาจริงละ เอาจริงละ แตกเหมือนเดิมครับผมมันคือสูตรครับอุ้ยอะไรวะ <laughs> สวรรค์ลงโทษ <laughs> สวรรค์ลงโทษโอ้ ย้ายย้ายมาย้ายมาได้ไอดีนี้ได้ไหมอ่ะ โถ่เอ้ย น่าจะมาแตกไอดีเนี้ยนะดูเอนะ ขอได้ลุ้นอีกสักครั้งหนึ่งได้ปะขอได้ลุ้นอีกสักตัวหนึ่งได้ปะอ่ะเดี๋ยวเปิดไวๆละเดี๋ยวต่อจากนี้ไปผมผมจะเปิดความความเร็วนะครับผมเร่งความเร็วแล้ว นะครับอยากจะเปิดทีเดียวเลยนะครับเพราะว่าไม่อยากกักคือมันจะมีหลาย ไอ ดี ที่ผมคิดได้ว่ามันเป็น ไอ ดี ไก่อะไรอย่างงี้นะก็อยากจะเปิดไปด้วยเลยนะครับผม ไอ ดี ไก่ ไอ ดี เติม ไอ ดี ไม่ไก่ ไอ ดี สายฟรี ไอ ดี สายเติมนะครับก็จะเปิดในคลิปนี้ไปเลยนะครับรวมๆกันไปเลยแล้วกันนะครับผมไปไวๆแล้วเดี๋ยวเร่ง speed แล้ว เปิดเลยครับ ลุย แตกเลยครับตุ้มแหม เฮ้ยแต่การ์ดไฮไลท์ก็ไม่ได้เลยสักตัวหนึ่งนะเออได้แต่ Showtime ไปสองครั้งไฮไลท์ยังไม่ได้เลยได้ยังวะไฮไลท์ อันเนี้ย ไอ ดี เมื่อตอนที่เกมเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับที่ผมเปิดไป สองพัน ทองนะครับผมก็เอ่อที่มีทักมานะครับบอกว่าเออผมลืมเปิดฟรีนะครับนี่เปิดไปแล้ว ยี่สิบสอง ครั้งนะครับผม สองพัน ทองนะครับผมเราดูว่ายังไม่ได้เลยสักตัวนะครับนี่ได้การ์ดไฮไลท์มาตัวหนึ่งนะครับผมอ่ะโอกาสมันก็จะมากกว่า ไอ ดี อื่นหน่อยนะครับแต่ว่ามันลิบหลี่ซะเหลือเกินแตกสักตุ้มหน่อยเถอะครับ โถ่เอ้ยไอ้ยา เปโด ไปเลยครับเปิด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 เลยครับแตกเลยครับแตกเลยครับปึ้ม ขออีกสักครั้งได้ป่ะไวโคเอ้ยขอครั้งหนึ่งนะขออีกครั้งหนึ่งนะครับผม อธิษฐานดีๆหน่อยนะครับผม ไอ ดี นี้นะครับผม ไอ ดี นี้ก็คือ ไอ ดี เนมาครับผมกระซิบกระซิบเสียงเบาๆครับผม ไอ ดี เนมานะฮะ ขอให้ดวงดีหน่อยนะครับผมเปิดไปเลยฮะไม่แยกแล้วครับเปรี้ยเฮ้ย แม่ใจหายใจคว่ำหมดมาสีนี้มา ฮึบนั่นไงครับเกลือนิคลาสเบนเนอร์ <laughs> ไม่ใช่คนละเบนเนอร์แล้ว <laughs> เบนเนอร์เหมือนกันวะ <laughs> ถอนหายใจ ถอนหายใจแล้วถอนหายใจแล้วขอให้ได้ลุ้นอีกสักทีหนึ่งเด้คลิปกี่นาทีแล้ววะเนี่ยโอ้เราก็เป็นห่วงคลิปนะครับผมไม่รู้ว่ามันกี่นาทีแล้วนะครับผมก็ขอให้ได้ขอให้โดนนะอยากจะเปิดให้ครบเลยอ่ะอยากจะเปิดให้ครบเลยขออีกสักตัวหนึ่งดิ ขอให้ลุ้นสักทีนึงดิโอ้โห ไป ลุย ฮึบ เฮ้ยแตกเปล่าไม่ใช่ โอเคไม่ใช่ไม่ใช่ก็ไปไว้ในตัวเดิมเนี่ยเคยได้แล้วเนี่ย เบื่อเบื่อยังไงไม่รู้อ่ะ รู้สึกอารมณ์เบื่อเบื่อยังไงไม่รู้อ่ะนี่ไงเบื่อเบื่อ <laughs> นึกว่าเล่นมุกนี้แล้วมันจะแตกโถเอ้ย คอปโพล่าไหนเนี่ยเดียโก้ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย ช้าๆเบาๆเงียบๆฮึบ เฮ้ย จะหมดแล้วครับทุกคนเหลือประมาณ สองสาม ครั้งนะครับก็หมดละ จะหมดแล้วก็ขออีกสักดอกหนึ่งได้เปล่าครับขออีกตัวหนึ่งได้ป่ะครับผมขอให้ได้ลุ้นอีกกระเฮือกหนึ่งดิ อุ้ยได้ไปสองเฮือกเอ้ยได้ตัวเดิมอีกเหรอฟรานซิสโกคอนไคเซา เน้นๆสักทีหนึ่งเถอะ เน้นๆจะหมดแล้วเน้นๆหน่อยฮึบแหม อ้าวได้กัดไฮไลท์ <laughs> แม็กกินได้ตัวเดิม <laughs> เอาอีกทีนึงนะนับถอยหลังครับสาม สอง หนึ่งไป ฮึบอือหือ ไปจอแดน นับถอยหลังครับสอง หนึ่ง ฮึบ ฮึบ ไปครับเหลือไอดีเดียวครับสุดท้ายอเล็กซิสซานเชส <laughs> ไม่ได้เจอหน้านานแล้วเราอะสุดท้ายครับท้ายสุดนะครับก่อนอำลาในค่ำคืนนี้และวันนี้นะครับผมไม่รู้ค่ำคืนหรือค่ำกลางวันครับ เกลือโอเคม้วนเดียวจบรู้เรื่องนะครับผมก็ได้มาสองรอบนะครับประมาณนี้ครับก็ถือว่าไม่เลวนะไม่เลวนะว่าไม่รู้คลิปกี่นาทีนะครับผมก็ขอม้วนเดียวจบเลยนะครับผมคุณเห็นคลิปไม่กี่นาทีนะแต่ผมนั่งประมาณสองชั่วโมงได้ <laughs> ก่อนจะโหลดเข้าโหลดออกนะครับโอเคครับประมาณนี้นะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ